สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ ได้จากออนไลน์นะครับ คลิปนี้เขาพูดถึง ความผิดพลาดนะครับ ความผิดพลาด จากการสวิงเทรดที่ เราควรหลีกเลี่ยงนะครับ จากเว็บไซต์อะไรเนี่ย srtrader.com นะครับ มีอยู่ 7 หัวข้อด้วยกันนะครับ คือ 1 คือความผิดพลาดนะ 7 หัวข้อนี่ ต้อง ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลต่อ performance เรานะครับ คือ เฝ้าตลาด ใกล้ชิดเกินไปครับนะฮะเฝ้าบ่อยเกินไปนะครับ 2 เทรดที เทรดลวกๆแต่ไร้คุณภาพนะครับ 3 หวั่นไหวกับปัจจัยพื้นฐานของหุ้นเกินไปนะฮะ 4 ขาดความอดทนและก็ขาดวินัยนะครับ 5 เน้นกำไร แต่ไม่สนใจบริหารความเสี่ยงครับ 6 พยายามซื้อที่จุดต่ำสุด ขายที่จุดสูงสุดให้ได้ครับ แล้วก็ 7 พยายามมองหา Holy Grail นะครับ จอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาดูครับข้อแรกเนี่ย การที่เรา เฝ้าหน้าจอ ตลอดเวลานะครับ หรือบ่อยเกินไปนะ ดูหน้าจอใกล้ชิดเกินไปนั้น อาจเป็นอันตรายนะครับ ต่อสุขภาพตัวเราเองครับ เพราะว่านั่งนานๆใช่ไหม ที่สำคัญคือ มีผลกระทบต่อจิตใจนะครับ mindset หรือ psychology คุณเนี่ย จะ อยู่ไม่สุขครับ หวั่นไหวตามการเคลื่อนไหวตลาดนะ และเราอาจจะลงเอยด้วยกันนะครับ ซื้อ หุ้นที่ไม่จำเป็นครับ แล้วก็ขายในจังหวะที่ไม่ถูกต้องครับ ซึ่งมันมาจากแรงกระตุ้น ที่ตลาดได้ส่งมาหาคุณครับ แรงกระตุ้นจากการเคลื่อนไหวตลาดนะ แล้วก็ เกิดความวิตกกังวลจากสิ่งที่ตลาดมันเคลื่อนไหวในแบบที่ขัดใจทำให้คุณเกิดความกลัวนะครับ ต่อมาครับข้อ 2 การเทรดถี่จะได้คุณภาพก็คือว่า นักเทรดมือใหม่เนี่ยมัก ต้องการเทรดทุก การเคลื่อนไหวเล็กๆของราคาครับ โดยที่ไม่ได้ดูภาพรวมนะครับ คือชอบซื้อซื้อขายขายนะครับ ซึ่ง มักจะ ทำให้เรา ได้ปริมาณครับ แต่ขาดคุณภาพครับ คนได้เงินก็คือโบรกเกอร์ครับ แต่เรามักจะไม่ได้อะไรครับ เสียค่าคอมมิชชั่นไปโดยเปล่าๆนะครับ ทางที่ดีคือว่า คุณควรมองภาพใหญ่นะครับ แล้วก็ เข้าทำการซื้อขายทำการเทรดนะ ซื้อขายเมื่อ มีแนวโน้มชัดเจนเท่านั้น ถ้าไม่มีก็อยู่เฉยๆให้ได้นะครับ ข้อ 3 ครับ คุณหวั่นไหวกับ ปัจจัยพื้นฐานหุ้นเกินไปครับ จริงๆ การเทรดแบบสวิงเทรดนั้น มักจะตัดสินใจตามการเคลื่อนไหวราคานะครับ เทรดตามราคา ไม่ใช่เทรดตามข่าวหรือตาม ข้อมูลทางพื้นฐานนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องรู้ว่าตัวเองทำเงินจากอะไรนะครับ ถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณพยายาม เอาสิ่งที่มันไม่จำเป็นมาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจนี่แย่นะครับ วางแผนการเทรดและเทรดตามแผนนะครับ ข้อ 4 ความผิดพลาดข้อ 4 คือขาดความอดทนและขาดวินัยนะครับ ก็บอกว่าการเทรดที่สำเร็จนั้นได้เงินนั้นคือไม่เท่ครับน่าเบื่อ และใช้ท่าง่ายครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าขัดใจกับมือใหม่เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้ามาเทรดแล้วก็ต้องขยันต้องแบบ ชนะแบบขาดลอยคลีนชีทใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่ครับเนี่ย การเทรดที่ดีนั้น ต้องเจอการขาดทุนครับและตัดขาดทุนแล้วก็น่าเบื่อเป็นประจำนะครับ การทนรวยก็น่าเบื่อครับตัดขาดทุนก็น่าเบื่อครับแต่นั่นแหละครับ ถ้าเราบริหารจัดการให้ดีก็จะได้กำไรครับ ตัวนี้ครับ เรื่องราวของความอดทนและก็มีวินัยเนี่ยนะเป็นส่วนประกอบสำคัญของการเป็นนักสวิงเทรด จริงก็ ผมว่าทุกสไตล์เนาะทั้ง day trade ทั้ง swing trade ทั้ง trend follower ต่างๆนะ เหมือนกันหมดครับต้องมี วินัยครับต้องมีวินัยนะเนี่ยเล่มนี้แนะนำนะไม่ใช่เล่มนี้สิมีวินัยนะครับ ความอดทนและก็วินัยเนี่ยเป็นสิ่งที่แยกแยะนักสวิงเทรดมือใหม่กับ นักสวิงเทรดที่ได้กำไรนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องฝึกนะครับ ฝึกความอดทน อดทนเลยครับ 1. อดทนรอจังหวะซื้อที่ใช่จริงๆอย่าเทรดมั่วครับ 2. อดทนในการทนรวยครับให้ได้กำไรตามเป้าหมายที่ เราได้วางแผนเอาไว้นะครับ ข้อ 5 นะครับ โฟกัสที่กำไรครับแต่ไม่สนใจบริหารความเสี่ยงครับ นี่เป็นสิ่งที่นักสวิงเทรดส่วนใหญ่เป็นนะครับ หลายคนมักจะบ่นว่าตัดขาดทุน บ่อย บ่อยมากๆเลยเนี่ยเงินเสียหายไปแทบหมดแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว มันมาจากนี่ครับ คุณ สนใจกำไร แต่คุณไม่สนใจบริหารความเสี่ยงเลย แต่ตลาดอ่ะให้ความเสี่ยงคุณตลอดครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่สนใจบริหารความเสี่ยง ก็พังครับนะพังขาดทุนยับเยินแน่นอนครับถึงแม้ว่าคุณ ตัดขาดทุนเก่งก็ตามครับดังนั้นนะครับ มันก็ย้อนไปที่ข้อที่แล้วคือว่าอดทนนะครับอดทนและมีวินัยนะครับแล้วก็ อย่าเทรดลวกๆนะครับ เน้นคุณภาพครับถ้าคุณมีการรอคอยที่ดีนะ มีการบริหารจัดการ risk reward ที่ดีทำการบ้านที่ดีนะ แล้วก็ที่สำคัญคืออดทนหยุดเทรดมีวินัยหยุดเทรดได้นะ ไม่ทำให้คุณ ลดความเสี่ยงได้เยอะครับ แล้วก็โอกาสได้กำไรดีๆ ก็มีครับเนี่ยเป็นพัฒนาการที่สามารถทำให้คุณย้ายข้างจากผู้แพ้เป็นผู้ชนะได้นะครับ ต่อมาก็6ครับ เราพยายามซื้อที่จุดต่ำสุดขายที่จุดสูงสุดให้ได้ครับ นี่เป็นสิ่งที่ ธรรมชาติมนุษย์นะครับ เราอยากจะเป็นคนที่เก่งที่สุด แต่จริงๆแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ครับ ธรรมชาติมนุษย์อยากให้เราเป็นคนอย่างนั้นแต่ มันทำไม่ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยการสวิงเทรดที่ดีนั้น ไม่สนใจแล้วครับ ที่จะซื้อจุดต่ำสุดขายจุดสูงสุดแต่เขาเน้นอะไรครับ risk reward management ที่ดีนะฮะ คุณต้องมีหลักการนะครับ risk reward ที่ดีก็คือว่า กำไรที่คุณคาดหวัง ต้องมากกว่าความเสี่ยงที่คุณยอมได้นะครับ สมมุติ ตัดขาดทุน 5% take profit 10% เป็นอย่างต่ำครับ 20% ได้ยิ่งดีเท่านั้นแหละ 30% ได้สุดยอดครับ ที่เหลือก็ไม่ต้องสนใจแหละ พี่มาร์คมาบอกเสมอว่าพี่มาร์คมานี่ที่เป็นสุดยอดนักสวิงเทรดบอกว่า ผมขายหมูบ่อยครั้งเลย ผมขายหมูบ่อยมากนะ เพราะว่า หุ้นบางตัวที่ผมขายมันวิ่งกระฉูดเป็น 100% เลย แต่ผมไม่สนใจ เพราะว่า ผมขายตามหลักการหมดแล้วผมไม่สนใจ ผมก็แค่หาหุ้นตัวใหม่ในการซื้อเพื่อเล่นต่อไปครับเนี่ยสิ่งที่ มืออาชีพเขาทำนะครับเขามีแผนและเทรดตามแผน เขาไม่พยายาม ที่จะเป็นคนที่เก่งสุดในตลาดครับ ไม่จำเป็นครับ แค่ทำตามแผนให้ดีเท่านั้นครับ ทำตามแผนที่อะไรครับ ที่มันสนับสนุน risk reward ที่เป็นธุรกิจก็พอนะครับ สุดท้ายครับ นักเทรดที่ล้มเหลวมักจะพยายามมองหาจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับ จอกศักดิ์สิทธิ์ก็คือ Holy Grail ครับ อะไรก็ตามที่มีความแม่นยำเกือบ 100% ครับระบบเทรดนะที่มีความแม่นยำ 100% เนี่ย เป็นส่วนใหญ่จะเป็นการทำนายตลาดครับ ซึ่งแท้จริงแล้วไม่มีหรอก ไม่มีนะฮะ สิ่งที่ มือโปรเขาทำคือเขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่ว่า positive expectancy ครับ ก็คือ win rate เขาอยู่ประมาณสัก 35-60% ครับ ก็สามารถทำเงินได้ละ บางคน win rate 30% 35% 40% เนี่ย ก็รวยครับ โดยส่วนใหญ่นะ นักเทรดที่เป็นชั้นเซียน win rate ว่านี่แหละ ไม่เกิน 50% หรอก โซนนี้ฮะ เขาผิดพลาดได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องหาระบบที่มี win rate 100% ครับ แค่ 50% ก็รวยแล้ว ถ้าคุณบริหาร risk reward ที่มันเหมาะสมที่ถูกต้องที่ทำเงินครับ นี่ฮะ นี่สิ่งที่มืออาชีพเขาทำนั้น มันเป็นท่าง่ายเสมอ ไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดดีที่สุด ไม่จำเป็นครับ การสวิงเทรดนั้นบอกเลยว่า คุณต้องการกำไรไม่มากครับ อาจจะมากกว่า day trade นะ อาจจะกำไรประมาณสัก 30% maximum นะ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องบริหารความเสี่ยงให้มันเหมาะสมด้วย ถ้าคุณสมมติคุณต้องการกำไรสัก 20% เนี่ยนะ การตัดขาดทุนคุณต้องอยู่ประมาณสัก 6-7% เท่านั้น จำไว้นะครับว่าการสวิงเทรดหรือการเทรดในแบบ เทคนิคเองก็ตามนะครับ ก็คือ คุณต้องเสี่ยง ให้น้อยกว่ากำไรที่คุณคาดหวังเสมอนะครับ แค่นี้พอครับถ้าคุณทำได้นะ และคุณมี win rate ที่ไม่ต้อยต่ำมากเกินไปนะ win rate ประมาณสัก 30-50%เนี่ย และคุณบริหาร reward กับ risk ให้ดีนะครับ คุณก็สามารถรวยได้ครับ แม้ว่าคุณจะ มีความผิดพลาดอยู่ เป็นประจำก็ตามนะครับ ไอเดียนี้ก็ลองไปหาอ่านดูนะครับ เกี่ยวกับเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ นะฮะ หนังสือที่ผมมีนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ